สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พามาที่สระน้ำนะคะ สระน้ำนี้เป็นสระน้ำของที่บ้านเองค่ะ วันนี้จะพามาให้อาหารปลา อาหารหอยนะคะ หอยขมนะคะ หอยขมหอยเชอรี่นะคะ อยู่ในนี้นะคะ หอยขมนี้ก็ปล่อยไปเยอะเหมือนกันค่ะ ตรงนี้นะคะเขาได้ปลูกถั่วลิสงลงไปอีกแล้วนะคะนี่ นี่นะคะก็ก็ให้ระบบน้ำแล้ว ขยันจริงๆเลยนะคะสองตายาย แม่ไหมตั้งใจจะมาเอารำที่นี่นะคะ ไปให้หอยเชอรี่ที่แม่ไหมเลี้ยงไว้ในกระมังนะคะ แต่ว่าพอมาแล้วนะคะ ลูกปลาหรือว่าปลาตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ ก็ก็มาหากันเต็มเลยนะคะ สงสัยเขาคงจะหิวมากเลย เดี๋ยวแม่ไหมก็จะให้อาหารปลาตรงนี้ก่อน แล้วก็ให้อาหารหอยตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าปกติอาหารหอยขมหอยเชอรี่ที่เลี้ยงตรงเนี้ยแม่ไหมเลี้ยงแบบธรรมชาติจะไม่มีการให้อาหารนะคะ เพราะว่าให้เขากินกับอาหารปลาเลยค่ะ อาหารที่ให้ก็จะเป็นอาหารของปลาดุกนะคะ แล้วก็จะเป็นรำนะคะ เราจะซื้อมาไว้ในถังนี้นะคะ ก็จะเอามาให้เขา ก็จะมีคนแวะเวียนมาให้นะคะ ถ้าอยากดูปลากันนะคะ เขาก็จะมาให้แล้วก็จะมาดูกันตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้คือมีปลาตัวเล็ก เพราะว่าเขาซื้อแบบที่ที่แบบไม่ได้เป็นหมันนะ ให้ให้ออกลูกนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือมีลูกปลาเยอะมากๆเลยค่ะในนี้นะคะ เพราะว่าถ้าตัวใหญ่หมดก็ตัวเล็กก็จะได้เกิดขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าส่วนตัวแม่ไหมเองแม่ไหมอยากเลี้ยงปลาดุกนะคะ แต่ว่าเลี้ยงในนี้ไม่ได้แล้วสิคะคุณผู้ชม แม่ไหมก็เลยจะจะทดลองเลี้ยงปลาดุกนะคะ ในกระชังบกดู ตอนนี้ก็ซื้อกระชังบกมาแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เตรียมสถานที่ก็เลยยังยังไม่ได้ทดลองเลี้ยงนะคะ เพราะมองว่าปลาดุกเนี่ยเขาโตเร็วนะคะ แล้วก็แปรรูปทำอาหารได้หลายอย่างนะคะ รสชาติก็อร่อย เนื้อก็เยอะนะคะ แล้วเลี้ยงในกระชังบกเนี่ย แม่ไหมก็มองว่าก็ก็เอามาบริโภคมากินได้ง่ายนะคะ นี่แหละค่ะการทำเกษตรพอเพียงนะคะ มีสระน้ำไว้เลี้ยงปลานะคะ ถ้าใครไม่มีนะคะ เลี้ยงในกระชังบกเลี้ยงในอ่างปูนนะคะ หรือว่าในโอ่งอะไรเนี่ย ก็น่าสนใจนะคะ เลี้ยงไว้บริโภคในครัวเรือนของเรานี่แหละค่ะ นอกจากนี้นะคะ การเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์น้ำทุกชนิดยังสามารถให้ความเพลิดเพลินนะคะ ให้ความสุขทางใจได้ด้วยนะคะ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามานี่มาที่สระน้ำอย่างนี้ ความเหน็ดเหนื่อยทุกอย่างหายไปเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ